สบายดีป่าลุง สบายดีสุขุสุคน สมังสบอนเนาะวันนี้ก็ก้าวกับมาชม ส่องน้องดำไปลงไง วันนี้เราก็กินแกงหน่อไม้กันนะ มีหอยเนาะ มีหอยนะเห็นหมูนะ ไปนั่งไปนั่ง
สบายดีป่าลุง
น้องดีมาก่อน
สบายดีมาเด้อพี่น้องกินข้าวแกงหน่อไม้พี่น้อง
เงาก็อีกดิ น้องดินนั่นก็ ซิกมาค่ะซิก ซิก
สิบวันวัน
อืมมีเป็นหมดนะ
ซิกมา
เด้อกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้
น้องดำน้องน้องดินบวชไหม น้องดินบวชทางกระซิก ซิก
ยอดจังบ่มาบ่
ซิกเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี่
วัน
วันนี้ สบายดีป่ะลุง
เป็นไร พ่อไปแดกใช่ไหม
น้องหนุ่ม
หมู แกงหน่อไม้เอาหนังหมูใส่น้ำ
พอดี บุเข้มบุจาง
สีมือผัวของดำปะลุงแซ่บแซ่บ
อืม ไม่คนอยู่เพื่อนมือ แกงหน่อไม้กิน อืม
ที่มือบอกของดำเนาะ
แกงเกือบเต็มหม้อ <laughs>
คนนี้เรื่องอย่างแก้วหลาย
อืม เขาต้มไว้ร้านแล้วก็หน่อย
มีหนังหมูนำลุง
มีหอย
ลาอยู่ใส่แกงหน่อไม้
เขาแข็งเหรอ นั่นหอดเขาใหม่ฮะ
คุณต้องทำเขาร้ายจนแพ้
<laughs> เขาหายแข็ง
ในก็หอดแล้ว เรื่องเก่าเลยเรื่องเก่าเรื่องจริง
อืม อืม
เดินแปดป่ะ
แบบไทยต่อเรา ยังมาลุง
อืม
มือจะขำยังไง
มันนี่บ่ มันจะขำว่ะ
นักการไง คุณของเขาไว้เนาะ
อืม ใกล้แล้วบุญของเขาอ่ะ อ้าวเหรอ
ดูทิ้งดำไปแล้วเนาะ
อืม
ไปเลยบุญหัวเขา
อือหือ
มีรูนูนำ
หมูเลยค่ะ
เลี้ยงจ้ะ
นางหมูมาเด้อ อืม
ไปดูดน้ำมันเสียงจัก
ไปอยู่หน้ามันได้
ไก่
เมื่อแล้ว ง่าย เขาเงี้ยนี่
ให้ดูดบ่ได้
กระดูก แกงโลกกระดูก
กระดูกอ่อนเนาะ
กระดูกหมูอืม
อืม กระดูกหมูว่างอยู่บนที่เสา
อืม ว่าอยู่
ตัวที่เจ้าอีกตั้งแต่เสานี่
อืม
ที่ตั้งแต่เสานี่
ใช่ครับ
แต่ว่าที่เห็นเลยเนี่ย เห็นคำน้องเราเลย
อืม ว่าอยู่
ขาหมู
คือมาเสาเลยคือว่า เขาลืม ครัวมากที่เสาเลย
ว่า แซ่บใส่หนังหมูแน่ แกงหน่อไม้ต้องมีแนวเหมือดน้ำ
มันต้องมีแนวกับกับเนาะ แซ่บแบบ
ไม่ได้
มันอะไร อะไรมาใช่
เหมือนไปหา
หัว
แจ้งมาแจ้งมาไม่ได้ยังไม่ใช่
หวยหวยไม่หน่วยอะไร ไม่ได้แลกว่าไปหา ไม่ได้แลกไม่ไหล
อืม
ไม่เป็นไรผมจะพูดแต่เนาะ
อืม
ดูย่างลีห้อยนี่
ดำบุเขาห้าบักถั่วนะพวกเขาเกี่ยวหญ้าเจ้าในสวนคือเห็นบักถั่วสองสามหมาสองแก่
ลงก็
VideoGuru หรือมั้ง
เมื่อกี้กล่องตัดเองเนาะ นึกว่ามันหอดสิมานาทีอ่ะ
หกนาทีกระดับ
กินน้ำมันหมูเสีย
กลางกันหน่อย
พอดีจัง ตีนหมู นี่ หมูหมู
ก่อนข้างหน้ากับวันเหลวสองปอก ก็เข่าแก่สิป้าซะก็ละพาย
เขาซื้อแวนมือของพาย
บอกในพายตัว มันตัวดำก่อนตัวกองน้ำดำในพาย สิปลาซะบ่มัน ขั้นหนึ่งมันสองปอก
หัวหัวป้าป้ามาสิไปจ้าง
ฮะ
หัวป้าป้ามาสิจ้างเหรอ
จ้างไม่ใช่
นอนจ้างปั่นเนี่ย
คือบอกหาที่บาทเนาะ
อืม
ลืมลงเบิ่งนะน้ำไหลแห้งโพดในหมองถอในพายมัน รีวแต่ข้างหน้าขาด
มันเก่ง
เต้อลงพกพก
มันเก่งลง หน้าให้โง่มันลายไปเลย
โอ้ยว่ะ ถ้าก็แล้วสองปอก ปั่นหมดคืนวัน
มันก็บอกขายก็ลายไปเลย ตกน่าจะตกแล้วละ
ลืมลงไปกวยน้ำ
เป็นเบิดมือ เป็นเบิดมือบ่เต็มน่าจะตก
มันขายบ่
หัวไปกระตา มันส้มยังพึ่งอยู่
หน้าบ่ได้เริ่มกันบ่พ้นหนักเนาะ
เป็นเงาก็เริ่มก็เอา
แซ่บดีน้ำมันหมูเนี่ย
ไปตึงไว้หัว
บัวทางมันก็ไหลลงหลวงลงหน้าหายนะอยู่มันหนัก มันไหลบ่ทัน ทางมันอันน้ำหมองท่อมันขาดใหญ่ลงมาเนี่ย มันรูใหญ่ คันซ้ำไหลทำท่อมันบ่ขาด
นึกว่าไปอะไรครับ
อยู่ได้
เนี่ยคือว่าไปเมือง
อ่าไปเห็นข้าวขึ้นมา
รู้มันนี่ก็ได้ชมมาพักก่อนแล้วเนาะ กินน้ำพักหน่อยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กับแป๊บส้มส่องน้องดำลุง ขอบคุณล่วงหน้าไปแล้วสวัสดี
สบายดี